สำหรับวันนี้พี่บังก็มาต่อกันที่ร้านเมนดารินเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้กินชาบูเพราะว่าวันนี้เราจะมากินติ่มซำเดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยกันนะครับผมว่าติ่มซำเนี่ยมันราคาเท่าไหร่
อัสสลามุอะลัยกุมครับวันนี้เราก็ยังอยู่ที่ร้านเมนดารินร้านเดิมนะครั้งก่อนนู้นที่เราลงคลิปไปที่มันเป็นชาบูใช่ไหม
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ถูกต้อง
อันนี้จะเป็นบุฟเฟ่ที่เป็นแบบว่าติ่มซำนะครับราคาหัวที่บังติดไว้ครั้งที่แล้วก็คือยังไม่ได้บอกใช่ไหม
ใช
อันนี้ที่บังจะบอกก็คือราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถูกมาก
หมดนี่เลยนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วไม่ได้เพียงเท่านี้นะสั่งเพิ่มได้อีกนะกินไม่พอสั่งเพิ่มได้อีกแล้ววันเนี้ยเราอะเอาจริงๆนะเราจะไม่โกหกคนดูเรามาถ่ายเนี่ย วันเดียวกัน <laughs> กินชาบูไปเมื่อกี้อันนี้คือมาถ่ายติ่มซำ
ตาจะหลับแล้ว
จะไหวไหม ปริมาณอาหารคือแบบสั่งได้ไม่อั้นนะติ่มซำเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ่ายวันเดียวกันเมื่อกี้เพิ่งกินชาบูไป
ใช่
อันนี้กินติ่มซำต่อและคือแบบแต่ละอย่างนะครับผมไม่ได้ชิ้นเล็กแบบว่าชิ้นจ้อยนะชิ้นแบบใหญ่มากอัดมาแบบว่าเต็มเต็มเน้นๆกันเลยเออเขาขอให้ตัวเป็นคนรีวิวได้ไหม
เขารีวิวตัวกินนะ
นี่นี่หลักฐานยังอยู่นั่นอยู่เลย <laughs> เมนูแรกที่ให้ลีนาลองกินนะนี่เลยซาลาเปาลาวาอ่าไหนลองดูดิลาวานี่คือมันจะต้องไอ้นี่ใช่ไหมแบบว่าบีออกมาแล้วทะลักใช่ป่ะ
ทะลักทะลัก อื
โอ
ม้
เยิ้มเลย
กินละ อุ้ยอร่อย
ไหนลองบ้างดิ
ขนาดขนาดอิ่มแล้วนะยังยังยังกินอีกเหรอเขาเนี่ย ใช่ไหม
ขอกลับบ้านได้ปะ
โอ้ย
อร่อยอ่ะอยากให้ป้าลองกินอ่ะ อืมอืมชอบไส้อ่ะไส้อร่อยมาก
โอ้ย ฟิน
ฟินอ่ะตัวซาลาเปาลาวาเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อะไรเนี่ยค่ะอิ่มแล้วจะโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวลดความอ้วนแล้วนะ
คือมันแบบข้อเสียของเราสองคนน่ะ <laughs> คือมันไม่มีใครห้ามปรามกันเว้ย <laughs> คืออร่อยก็คือจะกินน่ะ
นี่เขาขอนะชิ้นนี้เขาขอเก็บไว้ก่อน รีวิวชิ้นอื่นก่อน
<laughs> ชิ้นนี้เขาขอนะแต่เก็บไว้ก่อน <laughs> สุดยอดเลยจริงๆ
ต่อไปเขาขอลองเมนูซาลาเปานี้ได้ไหม
อันเนี้ยเหรอ
อ่ะ
อ่าได้ได้ลองอันนี้เป็นซาลาเปาแหละ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองแบบดู
เออไม่รู้ลองแบะดู
อุ้ยเป็นเนื้อ
ชิมดูชิมดู
ขอเนื้อ
รสชาติเป็นไง
หอม เนี่ย คือเขาหมักเนื้อแล้วก็แบบไส้มันแบบหอมมาก
อืม
อ่ะ
กินเนื้อหอมอ่ะ
แหมแล้วกัดไส้อย่างเดียวด้วยนะ
ดูต้องเข้าใจเว้ยว่ามันเริ่มอิ่มแล้ว แต่ด้วยแบบจิตวิญญาณของนักรีวิว <laughs> ไส้คือดีอ่ะ
แป้งซาลาเปาดีอ่ะ
อืม นี่ดูความนิ่มเลย
อร่อยอ่ะ
ฮะ นึกถึงไอ้นี่เลยของเล่นที่เด็กชอบเล่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ สลามปะ
เออซาลาซาลา
เออความรู้สึกเหมือนสลามเลยอ่ะ ชิ้นต่อไปเขาขอให้ตัวกินอันนี้แล้วกันนะ
จีกุ้ง นี่แล้วเราต้องจิ้มน้ำจิ้มก่อนนะ อืม เต็มคำอ่ะ เป็นไงบ้าง กุ้งมันเด้งอ่ะ
No comment อ่ะ
กุ้งมันเด้ง
ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไร
อันนี้ไม่ได้เวอร์นะแต่ว่าอยากให้ลองมากินเองแล้วจะรู้ว่าที่เราฟินเนี่ยมันเป็นไง
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองนะเว้ย
อืม
ไว้ก่อนอื่นเลยต้องจะบอกว่า อย่าลืมนะว่าราคามันร้อยเก้าสิบเก้าเองอ่ะ กินได้ไม่อั้นอ่ะ บุฟเฟ่ติ่มซำอ่ะร้อยเก้าสิบเก้าหาได้ที่ไหนแบบ ในย่านกรุงเทพอย่างเงี้ย ทั้งอิ่มด้วย อยากกินอีกด้วย จะหลับด้วย
อืม
เราจะเลือกอันไหนดี
ต่อกินต่อ
กินต่อ <laughs> มัน
เรามามาถึงเนี่ยเราต้องเอาให้คุ้มเราแบบ ของของมันดีอ่ะพลาดไม่ได้ต่อให้หลับก็จะนอนกิน <laughs> ไม่ใช่
ตอนนี้เราก็จะนอนกิน เป็นคนที่มีจิตวิญญาณในการกินมาก
อันนี้ได้ไหม
อ่ะลองลองลอง
อยากรู้อ่ะ
นี่เราคือแบบสั่งมาเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เลยนะว่าด้านในคืออะไร
อืมเลย
มาแบบว่าลุ้นพร้อมกันเลยว่าไส้ด้านในมันเป็นไส้อะไรอ่ะ
แล้วกันนะเดี๋ยวเผื่อทะลักแล้วหก อุ้ย คืออะไรอ่ะอ๋อเหมือนกัน
อุ้ยไส้นี้
อ๋อแต่ไอไอไอที่เขาจองนี่มันมันทอดไงหมายว่ามันเป็นซาลาเปาแบบทอดอันนี้แบบหนึ่ง
เออ เออ ไอที่ตัวจองอ่ะเป็นแบบทอด
เอา
อันนี้เป็นแบบนึ่ง
อ่ะลองกินแบบหนึ่ง
มันก็มีกรอบกับนุ่มใช่ไหม อยู่ที่คนจะชอบ
อืมอืม ลองกิน คือมันมันดีมันดีตรงไข่อ่ะ มันมันหวานไข่มันเป็นไข่ลาวาใช่ไหมไข่เค็มเออเออเออไม่ได้ไม่ได้อันนี้อันนี้เขาเก็บ
<laughs> ขี้ห่วง
เป็นไง ขอขอขอคืนได้ไหมขอคืน
อ่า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  คือด้วยกับความที่เราเป็นผู้ชายนะครับ ผู้หญิงเขาต้องการอะไรเราก็ต้องยอมให้หมดแหละ
อันนี้อันนี้ไม่ได้โม้นะจริงๆทุกคนคือแบบ มันมันอิ่มแล้วอ่ะมันจะไม่กินก็ได้แต่ว่าไม่ได้
แต่ว่ามันอยากกินอีกมันอร่อย
มันอร่อยไงมันอร่อย ไม่ได้ว่าลองมากินเองแล้วจะรู้ว่าที่พูดนะมันเป็นไง หลับ
เห็นทีพี่บังกับลีนาเนี่ยจะไปต่อไม่ไหวแล้วครับกับร้านเมนดารินนะ คือถ้า
จุกจุก
มาแบบสั่ง สามเก้าเก้า ได้ทั้งแบบว่าเป็นตัวบุฟเฟ่ชาบู แต่ถ้าหากว่าใครไม่ชอบชาบูก็คือแค่เซตติ่มซำนี่ก็คือคุ้มแล้วอะ
จุก
บุฟเฟ่ติ่มซำก็คือจุกแล้วอะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็คือไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ขอไปนอน
รีวิวต่อไหม
ขอไปนอน
นอนระหว่างรีวิวต่อกับนอนจะเอาอันไหน
นอน
นอน เอาโอเค ถ้าตัดสินใจนอนนะครับผม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวปิดไว้เท่านี้ดีกว่า แล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe พี่บังด้วย ส่วนสำหรับใครที่จะมากินร้านนี้นะ เดี๋ยวบังจะทำการทิ้งพิกัดไว้ให้บนโพสต์แล้วก็ใต้คอมเมนต์อีกทีนึง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ